ทั้งหมด 3 4 5 ประเด็นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ 10,000 บาทดิจิตอลเนี่ยมันยิ่งตีกวนน้ำให้คุณ ผมว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ขุ่นอย่างเดียวแล้วตอนนี้มันดำไปแล้วน้ำเน่าไปแล้ว1,700คุณกีตาร์คิดว่ามันจะไป 1,800 1,900 อะไรมันจะทำให้เราเชื่อว่า SET มันจะ new high ไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝรั่งก็ต้องขาย ผมนะบอกทุกคนว่าเวลาคุณซื้อกองทุนนะคุณห้ามซื้อกองทุนที่ outperform ปีที่แล้วนะเพราะปีนี้มันจะ underperform
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับตลาดหุ้นปีแล้ว
ค่ะ
outperform ปีนี้
Underperform
chance สูงมากที่ underperform 2022 ต้นปีที่แล้วฝรั่งกลับมาซื้อในตลาดหุ้นไทยแบบมีนัยยะสะสมจากต้นปีมกราคม 2022 ขึ้นมาเป็นมกราคม 2023 คือประมาณ 13 เดือน ซื้อไปทั้งหมดประมาณ 200,000 ล้านบาท แล้วลองไปสังเกตนะครับเดือนมกราคือเดือนที่ตลาดไทยพีเกือบ 1,700 อะครับ
ค่ะ
ตอบแบบเร็วสุดเลยนะครับปัจจุบันการลงทุนห้ามปาเป้า หมายความว่าอะไรครับตลาดไทยหรือตลาดโลกเนี่ยหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ มันไม่ได้ขึ้นทั้งกระดานลงทั้งกระดาน
ทีนี้พอจะกลับเข้ามาในตลาดนะคะบางคนก็บอกว่าของถูกเต็มตลาดเลยพี่หมูแต่บางคนของถูกและดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราต้องมองทั้งแบบธุรกิจเขามองทั้งบริบทสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์แวดล้อมนะคะ selective หรือว่าเลือกหุ้นลงทุนยังไงในสถานการณ์นี้คะพี่หมู
ตอบแบบเร็วสุดเลยนะครับปัจจุบันการลงทุนห้ามปาเป้า หมายความว่าอะไรครับตลาดไทยหรือตลาดโลกเนี่ยหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ มันไม่ได้ขึ้นทั้งกระดานลงทั้งกระดาน มันจะขึ้นตามตัวหุ้นที่มันควรจะเป็นเพราะฉะนั้นตอบคำถามคือ bottom up เนี่ยดีที่สุดแต่ bottom up กับ top down ต้องมารวมกันหมายความว่าภาพใหญ่
ค่ะ
เมื่อกี้เราคุยภาพใหญ่ใช่ไหมครับกับภาพเล็กภาพไมโครนะก็ประกอบกัน ทีนี้ผมคิดว่าบริบทของการเลือกหุ้นตอนนี้คืออย่างนี้ฮะผมจะให้ Factor สัก 3-4 เรื่องก่อน เมื่อกี้ผมเริ่มรายการไปว่า 1,340 downside ถูกไหมครับทีนี้เราจะมาพูด
ค่ะ
upside ละเพราะว่าเราจะมาคุยว่าซื้อหุ้นถูกไหมฮะเราก็ต้องมอง upside นะครับ upside จาก 13,300 กว่าแล้วไป 1,500 1,600 ได้ไหมคำตอบคือน่าจะได้ในปีหน้า ปีนี้ผมบอกที่ 1461 ปลายปีนะครับปลายปี ปีหน้าอาจจะมองที่ประมาณสัก 1,600 เหตุผล ประมาณ 4 ประเด็นใหญ่ ประเด็นที่1นะครับ การขายหุ้นของฝรั่ง มีโอกาสน้อยมากตอนนี้เหลือน้อยมากใช้คำว่าอย่างนี้ ผมดูจากอย่างนี้ครับ ฝรั่งเนี่ยทุกปีเขาจะมีซื้อขายซื้อขายถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเราไปดูย้อนไปตั้งแต่ปี 2001 2010 จนถึง 2017 ฝรั่งขายเกือบตลอดเลย แล้วพอ 18 19 20 21 เนี่ยฝรั่งไม่ค่อยได้ขายละ นิ่งๆหน่อย แต่พอมา 2022 ต้นปีที่แล้ว ฝรั่งกลับมาซื้อแบบมีนัยยะ ในตลาดหุ้นไทย สะสมจากต้นปีมกราคม 2022 ขึ้นมาเป็นมกราคม 2023 คือประมาณ 13 เดือน ซื้อไปทั้งหมดประมาณ 200,000 ล้านบาท 200,000 ล้านบาทนะครับจำตัวเลขไว้นิดนึง แล้วลองไปสังเกตนะครับ เดือนมกราคือเดือนที่ตลาดไทยพีค ประมาณ 1,600 เกือบ 1,700 อะครับถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เกิด กุมภาเลือด กุมภาทมิฬใช่ไหมก็คือหุ้นลงหนักเพราะฝรั่งเริ่มขายเริ่มริน
ค่ะ
จุดสังเกตตรงนั้นย้อนกลับมานิดนึงคืออะไร1หุ้น 1,700 2 บาทนะครับ 38 3นะครับฝรั่ง
ค่ะ
ซื้อสะสมมาแล้ว 200,000 ล้าน และ4นะครับเรากำลังจะเลือกตั้ง
อืม
ลองสังเกตนะครับถ้าคุณเป็นฝรั่งอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นคุณซื้อมาแล้ว
ค่ะ
200,000 บาทไปแล้ว38โอกาสตอนนั้นจะไป45อย่างเงี้ยผมว่าไม่เห็นหรอกเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยถือว่าเงินบาทมีเสถียรภาพมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านถึงจะแกว่ง ก็แกว่งแบบแคบกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคราวนี้คำถามคือ38เนี่ย ถ้ามันจะไปต่อมันจะลงหรือมันจะขึ้นถ้ามันลงแปลว่าบาทแข็ง บาทแข็งแปลว่าฝรั่งจะได้เปรียบ บาทอ่อนฝรั่งเสียเปรียบถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าบาทแข็งเนี่ยฝรั่งจะกำไร เพราะฉะนั้นถ้า38ปุ๊บ 1,700 ปุ๊บ PE ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 16-17 เท่า แพงละ นะครับแล้วปีที่แล้วทั้งปีตลาด SET outperform ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ผมนะบอกทุกคนว่าเวลาคุณซื้อกองทุนนะคุณห้ามซื้อกองทุนที่ outperform ปีที่แล้วนะ เพราะปีนี้มันจะ underperform
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับตลาดหุ้นปีละ
อืม ค่ะ
outperform ปีนี้
underperform
chance สูงมากที่ underperform
ค่ะ
แต่มันมีเหตุผลนะเพราะฝรั่งก็จะขายเพราะ38มา35อย่างเงี้ยเขากำไร 10% ใช่ไหม
ค่ะ
1,700 valuation แพง 1,700 คุณกีตาร์คิดว่ามันจะไป 1,800 1,900 อะไรมันจะทำให้เราเชื่อว่า SET มันจะ new high ไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นฝรั่งก็ต้องขายเพราะขายเนี่ยเขาไม่ขายเบาๆเขาขายแรงๆขายปัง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 เลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะยิ่งขายเร็ว เขาก็ยิ่งได้กำไรเร็ว อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมี robot ที่เป็นคือ machine เป็นคอมพิวเตอร์สั่ง
ค่ะ
คือพวกนี้เขาไม่สนใจอะไรถึงจุดหนึ่งเขาโยนอย่างเดียว
อืม เทเลย
ดังนั้นเนี่ยพอลงปุ๊บก็เกิดกุมภาเลือด
ค่ะ
กุมภาเลือดเสร็จมีนาหยุด เมษานิ่งหน่อย สงกรานต์ก็สาดน้ำกันสบายใจหน่อยนะพอพฤษภาเลือกตั้ง
ค่ะ พฤษภาเลือกตั้ง
ลงใหม่ สังเกตไหมฮะ
ค่ะ
ลงใหม่เพราะอะไรครับเพราะตอนนั้นเราก็ทราบว่าก้าวไกลมา
ค่ะ
ผิดล็อกใช่ไหมครับแล้วก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคแรก ในรอบประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะที่นำเข้า ความเสี่ยงทางกฎหมายหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า regulatory risk
ค่ะ
เข้ามาในตลาดหุ้นตลาดทุนถูกไหม
ใช่ค่ะ
เช่นอะไรครับผมจะแก้สัญญาไฟฟ้า
อืม
ผมจะตัดค่าไฟเยอะๆผมจะเพิ่มค่าแรงมากๆ
ค่ะ อืมจะ
ถูกไหมฮะ
กำจัดทุนผูกขาด
สิ่งเหล่านี้
ธุรกิจที่มีอิทธิพลค่ะ
เป็นลบมากต่อตลาดหุ้นทั้งสิ้นใช่หรือไม่ใช่พอพูดอย่างนี้ปุ๊บอ้าวถ้าคุณเป็นฝรั่งขายต่ออีกนะขาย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 พอมาถึง
ค่ะ
เร็วๆก็รัฐบาลเพื่อไทยตั้งได้สำเร็จปุ๊บเราก็คิดว่ามันคงจะดีรัฐบาลขึ้น
ค่ะ
หุ้นขึ้นนิดหน่อย
ค่ะ
ลงอีกลงนิวโลคนนี้ คำถามคือเพราะอะไร ผมอยากให้พวกท่านทราบเข้าใจก่อนนะเราจะได้เผื่อที่มีความมั่นใจมองไปข้างหน้า
ค่ะ
เพราะอะไรฮะเพราะ2ข้อเลยลองสังเกตนะครับรัฐบาลใหม่เนี่ยทำอยู่2อย่างครับอย่างที่1ลดเพื่อลบ ลดอะไรบ้างครับลดค่าไฟ
ค่ะ
ลดน้ำมันราคาน้ำมันนะครับลดหนี้
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะลดต่างๆทุกอย่างที่ลดเนี่ย
อืมลดค่าครองชีพ
คำถาม ประชาชนปลื้มไหมฮะ ประชาชนรู้สึกดีไหมกับการลด ผมไม่เห็นรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคืออะไรครับเอกชน รับผลลบ ตลาดหุ้น นะโจ๊กเลยจากก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นโจ๊กไปเลย
เละ
จากไม่กินเส้นกลายเป็นโจ๊กไปเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่าง
ค่ะ
sector ไฟฟ้าเนี่ยชัดเจนที่สุดเลย
อืม ค่ะ
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยนะครับของตลาดทุนที่ sector ไฟฟ้าลงหนักมาก เพราะรัฐบาลเพื่อไทย และรัฐบาลก้าวไกลที่ตอนแรกจะมาเนี่ย
ค่ะ
ใส่ความเสี่ยงของ regulatory risk เนี่ยเข้าไปในตลาด
อืม
เช่นอยู่ดีๆก็ลดค่าไฟแรง
ค่ะ
เยอะมากอยู่ดีๆก็บอกว่าอ่ะน้ำมันดีเบนซินเนี่ย เอาแค่นี้นะน้ำมันดีเซลเอาเท่านี้พอ
อืม
มาอีกวันหนึ่งก็บอกน้ำมันเบนซิน 91คือเขาจะมีเซอร์ไพรส์แต่เซอร์ไพรส์มันลบอะครับ
ค่ะ มันกระทบกับธุรกิจพลังงานทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำมัน
ไฟฟ้าน้ำมันค่าแรงก็จ่อจะขึ้น
ค่ะ
แล้วที่หนักที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ หนักที่สุดเลยข้อแรกที่กลุ่มใหญ่สุดคือลดเพื่อลบอันนี้เข้าใจแล้วไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเหตุผลทำไมตลาดลงลงเสร็จแล้วลงช็อตสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมฮะ เขาเรียกอะไรนะออกให้งง คืออะไรครับออกมาตรการเยอะมากเลยหรือออกข่าว
ค่ะ
ลองสังเกตนะครับว่า
ค่ะ
ผมไม่ได้มีอะไรกับท่านนะแต่ท่านนายกคนใหม่เนี่ยท่านจะขยันมากเลยเดินทาง
เดินสาย
เชียงใหม่ภูเก็ตอเมริกาจีนอะไรไม่รู้แต่ไปหมดท่านก็จะจับมือเราจะเรียกคนนู้นคนนี้มา
ค่ะ เรียกความเชื่อมั่นไงคะ
แต่ยังไม่มีอะไรจริงสักอย่างนะครับ ไม่มีสักอย่างหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นจริง
อืม
สักข้อหนึ่งเลย
ค่ะ
แต่ข่าวนี้มีรายวัน สัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญานี่ไม่ใช่สัญญาคุณากรแต่สัญญาจากเศรษฐาเนี่ย เยอะมาก แต่ไม่รู้อะไรอันไหนมันจะทำได้อันไหนทำไม่ได้อันไหนดีอันไหนไม่ดีไม่ทราบเลย
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ดีนะครับ เหมือนกับผมอะบอกคุณน้องน้องอีกแล้วนะเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวเราไปนู่นไปนี่ไปกันหมดน้องบอกมา10
ค่ะ
อย่างไม่เห็นทำสักอย่าง
เราก็รอคอยอย่างมีความหวัง
จนหมดหวัง สิ้นหวัง
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นลบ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 
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่แย่ที่สุดคือ 10,000 บาทดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ย560,000 ล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
คำถามคือคุณเอาเงินจากไหนถ้าคุณเอามากู้ ก็จะมีผลต่อ balance sheet รัฐบาล
อืม
คุณเอามาแล้วคุณจะทำยังไง จะใช้เป๋าตังเดิมผมไม่เอาจะเขียนใหม่เอ้าเมื่อไหร่เสร็จ เขียนยังไงเอาไม่รู้อีก เสร็จแล้วคุณจะ ใส่ลงไปแล้วอ่ะใส่วิธีไหน เช่นหมายความว่าจะให้แบบเดิมไหมเช่น คุณจะต้องไปซื้อของในประเทศไหมหรือมีเงื่อนไขอะไรหรือไม่มี แล้วมันจะเกิดผลดีจริงหรือไม่ ที่เขาวัดกันว่า multiplier ครับ multiplier เนี่ย ถ้าคุณใส่ไป100ในเศรษฐกิจแล้วคุณออกมา80แปลว่า
ค่ะ
multiplier ต่ำหนึ่งใช่ไหม
ติดลบ
อ้าวแปลว่าไม่ดีสิแล้วคุณจะใส่ลงไปทำไมอ่ะ
อืม
แถมหนี้ก็เพิ่ม
ค่ะ
ผลบวกก็น้อยน้อยผลลบด้วย แล้วตรงกลางก็อีกคือทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด3 4 5 ประเด็นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ 10,000 บาทดิจิตอลเนี่ยมันยิ่งตีกวนน้ำให้คุณ นะฮะผมว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียวแล้วตอนนี้มันดำไปแล้วน้ำเน่าไปแล้วคือมันกลายเป็นว่า ถ้าเป็นนักลงทุนต่างชาติถ้าเป็นนักลงทุนไทย มีใครไม่กลัวบ้างครับ มีใครไม่กังวลบ้างครับ
อืม
มีใครไม่ชัดเจนบ้างคนเราอะนะครับสิ่งที่จะเป็นลบแน่ๆคือไม่รู้
ค่ะ
ไม่ชัด ใช่ไหมฮะไม่ดี เขามาหมดเลยทั้ง 3 ข้อครบเลย
ครบไหมคะ
ครบเครื่อง
ว่ากันว่าตลาดกลัวความไม่ชัดเจนอันนี้มันยิ่งกว่าไม่ชัดเจน
ผมใช้คำว่าครบเครื่องเรื่องร้าย ขาดอย่างเดียวคือทำจริงๆแล้วเวลาเขาทำจริงๆเนี่ยเขาจะทำแต่สิ่งที่เป็นข้อแรกลดเพื่อลบ
อืม ค่ะ
แต่ไอ้ที่ข้อทางด้านขวาที่ดูเหมือนจะดี ยังไม่ได้ทำสักข้อเลย นี่คือสิ่งที่ทำให้ทำไมตลาดทุนไทยมันร่วงลงมาถึงขนาดนี้ครับ โดยที่แบบ ผมถามจริงๆเหอะตลาดหุ้นมันก็เหมือนหุ้นนะครับ มันคือหลักกำไร ถูกไหมฮะ
ค่ะ
กำไรต่อหุ้นแล้วกันอ่ะคูณกับอะไรครับมูลค่า valuation ตอนนี้ปัญหาของเราคืออะไรครับอันนี้หรือเปล่ากำไรหรือเปล่า ก็มีบ้างจากไอ้ลบเพื่อลบเนี่ย ถูกไหม แต่สิ่งที่มันเกิดปัญหาหนักที่สุดคือตรงนี้ครับ valuation เพราะอะไรครับ จากที่เดิมเราเทรด 16-17 เท่า PE ตอนนี้เหลือ 12 เพราะอะไรฮะ ก็เพราะว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดข้อ2นี่ไง ถ้าคุณทำแบบไม่ชัด ไม่แน่ไม่ดีไม่รู้ โห มันก็จะลดความเชื่อมั่นของคนลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
sector ที่ชัดที่สุดก็คือ ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นผมสรุปว่านี่คือที่มาของทั้งหมด ทีนี้ที่เล่ามาทั้งหมดไม่อยากให้ท่านเสียกำลังใจ
ค่ะ
อยากให้ท่านเข้าใจเพราะคนเราถ้าไม่เข้าใจ ก็จะไม่ยอมมีกำลังใจต่อไปง่ายๆ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะผมบอกเอ้ยนายสู้ แหมพูดแค่นี้เนี่ยผมถามว่าน้องกีตาร์จะเชื่อผมหรอ
อืม
ไม่ได้ครับคุณต้องเข้าใจก่อน
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก Trader KP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเรา